นั่น
เบิกทรัพย์นาคี
แต่ว่าก็ตัวเดิมแหละครับผม
แล้วก็ หลายๆช่องนะครับเนาะ แล้วผู้เขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์
ไม่ดังไม่คลิปบ่ จะคลิปนะแต่สิเว้าให้ฟัง
อ่า
เด็กไลค์
ก่อนได้แล้วบ่เนี่ยได้แล้ว
ไปตั้งแต่ได้ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกช่องเนาะค่ะเนาะ
ครับสวัสดีครับ ครับผม
เมื่อนี้กาเลี้ยงหัวหมู
ค่ะ
สองหัว
ครับ
เป็นหยังคือเลี้ยงสองหัว แตกคักแตกแน่แตกตัวที่เฮาบนไว้นะ
อ
ก็เลยเลี้ยงสองหัว
ืม
แต่ว่ารอบหน้ากา สิเลี้ยงงวดต่องวดได้รับปากเพิ่นไว้ รอบนี้นะเพิ่นมาคักรอบที่แล้วนะยังมาแบบ มาแบบจังไดล่ะเฮาหนีแล้วเพิ่นจังมาเอาน่ะแหม่งวดที่แล้วนะ
อืม
<coughs> งวดนี้มาแบบบ่ทันหนี
อืม
ก่อนกำลังสิขึ้นทูกกำลังรับตาลงสิล่ะ เห็นคนย่างแวบไปก็เลยมึนตาว่าเอาสิเฮ็ดพิธีแล้วมาย่างตัดหน้าตาตัดทางเพิ่นเฮ็ดหยังว่าสิว่าให้นะว่าแม่นทีมงาน
ค่ะ
ก็บ่มีผู้ใดแม่นบ่ตัดตัดหน้ากล้องแม่นบ่
บ่มีบ่มีค่ะ บ่ บ่ค่ะ
แล้วก็เอาเลยว่าเอาก็เลยอันแล้วไป บัดรับอีกรอบสอง ว่าแม่นทีมงานอีกเด้ที่แรกกระกุ้มตะคุ่มย่างมาว่านั่งแม่ลงทางซ้ายนี่นั่งอยู่ข้างจังซี่
ค่ะ
แล้วเอามือที่มายืนจับเอาหมู แล้วเลยว่า โอ้ยเลยว่าว่าแม่นอัน ผู้ใดว่ามานั่งไก่ค่ะค่ะคักแท้ว่าซั่นนะ คันสิวานก็สิบ่ได้เริ่มพิธีจักเที่ยก็เลย เว้าก้าวเพิ่น อันนี้บ่ได้คมได้ง่าหรือว่าอีหยังเด้ เป็นการปลุกเพิ่นขึ้นมารับเอาเชิญเพิ่นมาจากออกมาจากเมืองเพิ่นน่ะ มารับเอาแล้วค่ะ เมื่อ ปตอนเมื่อนี้เพิ่นให้ ปิดประตูเมืองไว้นำแน่
อืม
เดี๋ยวอัน สัมภเวสีตนอื่นเพิ่นสินำออกมาเพิ่นว่าให้ปิดประตูเมืองปิดจังใดว่าซั่น
โอ้ค่ะ
เพิ่นไม่ให้ขีดว่าจังซี่ปิดประตูเมืองไว้นำแน่เพิ่นน่ะ อยู่แดนไปแดนมันเพิ่นว่า เดี๋ยวเลยปิดไว้ บัดนี้เนาะ ตอนที่เฮาขอเฮาเลี้ยงน่ะนะเฮาเลี้ยงภูมิแปดศอกแล้วก็ภูมิเจ้าที่อยู่นี่ ก็สิมีหลายอยู่หั่นละ เพิ่นก็เลยก็เลยขอเพิ่น ว่า สาธุเด้อเลขผู้ขาให้มันแตกเด้อที่ปล่อยไป แล้วบาดนี้ถ้าเกิดว่า เลขมันออกมาก็สิมาเลี้ยงอีกงวดส้นงวด แต่ว่าคันปู่บ่มักเลขที่ผู้ขาปล่อยไปนะคันบ่มักน่ะ คันเลขมันสิออกตัวใดน่ะให้ปู่มาเขียนให้ไหม หรือบ่ถ้ามันสิออกอยู่ในที่ปล่อยไปน่ะ ให้ย้ำตัวนั้น เฉพาะตัวที่มันออกได้ว่าถ้าตัวใดมันบ่ออกให้ปู่ลบออกลบออกมันจังบ่เปลืองเงินว่าซั่น ปู่ก็ลบอีหลีแม่ตัวสุดท้ายมันบ่มีบ่เห็นเลขแหม่
อืมค่ะ
อืม
ได้เห็นสองตัวซึ่งตรงกับที่เบิกทรัพย์ปล่อยไปรอบแรกนะคะ ล่าง ห้าสี่แล้วก็ห้าห้าห้าศูนย์แล้วก็สามเจ็ดเนาะ ปาฏิหาริย์อย่างหนึ่ง
อื
เงือดหัวสิแตกว่าเพิ่นหูได้จังไดว่าเฮาปล่อยเลขตัวนี้นะ
ม
ตัวนี้พาว่าย้ำให้เฮามาย้ำตัวนี้นะ
อื
ม
ซึ่งเป็นเลขที่ปล่อยไปแล้วค่ะคือไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เนาะ
อืม
เป็นเลขที่ปล่อยไปแล้วและเลขธูปน่ะ เลขธูปไม่สามารถที่จะมาทำแบบมากรอบได้ มาเขียนเอาเองได้นะจุดธูปออกมาได้ตัวใดคือตัวนั้นเลยนะ
ครับ
ธูปคือจุดธูปได้ห้าห้านะครับผม
เออ มันไม่เหมือนเราฝันเด้เราฝันเนี่ยว่าฝันคือกันได้
ใช่
เรายังปรุงแต่งได้ว่าเออ ขึ้นนี่กูสิฝันหาหาโอเคนะ
อืม
มันยังว่าได้อันนี้เลขธูปมันปรุงแต่งบ่ได้เลยจุดออกมากอะ ตัวนี่แหละเราเป็นตัวที่เบิกทรัพย์ซื้อไว้หลายหลายแล้วก็บ่ได้บอกไผเพราะว่าลืม
อื ม ซื้ออะไร
เมื่อ แม่นเมื่อนั้นอยู่ดีๆอยู่ดีๆกับ หาสี่หาสี่ คือจังเลขมันสิออกหาหาเลยจับโทรศัพท์มาไล่ซื้อเขา จองจองไว้แน่หาหาว่าซั่น บาทนี้พอซื้อแล้วแล้วมานั่งคิดว่าเอ้า แล้วกูซื้อมาเฮ็ดอีหยังหาหาซั่นดอกคือจังมักหาสี่ซื้อมาเฮ็ดหยังหลายแท้สิขึ้นบ่ว่าซั่น
โอ้
คันสิขึ้นก็เสียดายถ้าเกิดมันออกมานะกล้าได้กล้าเสียว่าซั่น ได้ก็ได้เสียก็เสียมันได้มันมันได้ซื้อไปแล้วนะก็เลยขึ้นบ่ได้ เป็นเลขที่บ่ได้บอกว่าก็บ่ฮู้มีไผฮู้ บ่ได้บอกไผพร้อมว่าซื้อตัวนี้แล้วเจ้าของก็ลืมพร้อม หลังจากมื้อนั้นมาคิดว่าออกเลยว่าเจ้าของซื้อเลขตัวนี้นะ มาคิดออกวางลงไปทั้งรางมาหันนี่ล่ะวางปูไหมามาหันนี่ล่ะ
ไม่ชัดเอาอันนี้
เอาที่ว่า
เออเขียนใหม่ไม่ชัด
ไม่ชัดไม่ชัดนะ
ถ้าสีเอาสีดำๆ
ก็เลยว่าเอ้าเอ๊ะ
มัน
ก็ได้
เลขตัวนี้มันมัน
มันสะท้อนแสงมันมืดนะครับผม
สี
สีขุ่นๆซั่นดอก
เออ ถ้าสีแดงไม่ค่อยชัด
มานั่งคิดไปคิดมาอ้าวผู้ขาซื้อไว้ตั้งหลายตัวเลขตัวนี้ซั่นดอกกูคือคิดว่าออกซั่นดอก เบิกทราบว่าคิดออกว่าหันล่ะ เบิกทรัพย์คิดออกว่าหันล่ะเอาเพื่อนเพื่อนกู้แปดศอกเนาะ ให้ตรงกันกับเบิกทรัพย์เลยนะคะ เป็นเลขธูปเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิว่าเบิกทรัพย์โม่แม่ด้วยนี่ เลขธูปเห็นนำกันเบิดทุกคนแล้วกับไลฟ์สดด้วย งงเลยว่ามันออกมาได้ยังไงหาหานะแม่
อ่าตรงกันเลยเนาะค่ะ
โอ้
อืม
แล้วปู่รู้ได้ไงว่าเราปล่อยห้าห้านั่นน่ะ
อืม
ครับ
แล้วปู่มาย้ำตัวนี้ เป็นเลขที่เฮาซื้อแล้วลืมนะแม่ลืมว่าเจ้าของซื้อนะ
อืม เพิ่นอาจจะบ่บ่ปล่อย
ซื้อหลายด้วย
ซื้อหลายด้วยแบบเผลอซื้ออ่ะวันนั้นน่ะ
ให้คือไผพร้อมเนาะ
นั่งอยู่ดีๆก็
โอปอ
เหมือนมีอะไรให้ซื้ออ่ะ
ฮะ
โอปอก็ไม่รู้ใช่ไหมเรื่อง
อืม
ไม่รู้
ไม่
ไม่รู้เพิ่งรู้วันนี้
อ่า
รู้พร้อมกันหมด
ระเบิดทรัพย์ก็ลืมแล้วห้องก็คิดออกบังหันนี่ละว่างไปจุดธูปนี่ละ
อื ม
ห้าสี่เนี่ย
อืม
สามร้อยใบแล้ว
ไล่ซื้อเขาบอกหลาย
ห้าสี่นี่
อืม
ห้าห้าจะเยอะจะขนาดไหนอันนี้ผมไม่รู้ไง
ซื้อเยอะ แผง
อืม
แผง
ป้
เออ
ห้าห้านี่ซื้
แต่แต่
า
โอป
อเยอะ
ไม่
แต่หา
า
แต่ไม่รู้
ซีกับอ้วนเบิดเมืองหนองหานเนาะ
โอ
ไอ้บ่าวก็
มัน้คือแบบ
หาหานี่ก็
ไปกว้านแล้ววันนี้ห้าสี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้อง
อ๋อเดี๋ยวจะไปหา
มัน
ไปกว้านห้าห้านะครับผม
เจนุชเตรียม
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัว
เจนุชนะครับ
มันเป็นเลขที่แบบว่าเบิกทรัพย์ซื้อแล้วลืมแบบ
พรุ่งนี้เจนุชเตรียมตัวแล้วครับผม
ไม่ได้ตั้งใจซื้อแต่เผลอเผลอไปซื้อเยอะอะน
ชุดเตรียมพร้อมบ่
อืม
อื
ะ เผลอไปสร้าง
ม
ค่ะ
ไว้หลายน่ะ
ค่ะ
อ้าวเรียกว่าสร้างหลายสิขึ้นก็ย่านแบบว่าเขาสิว่าเฮานี่โลเล่นะพิจจะนะซื้อไปแล้วก็อ่ะสร้างมันเถอะกล้าได้กล้าเสียเลยว่ะ
อืม
อืมค่ะ
อืม
ตรงนี้
ป้าก็คือหลงซื้อหลายแท้ในในความคิดเจ้าของหั่นนะ
อ่า
มันสิออกให้บ่น้อหาหากูคือซื้อหลายแท้คิดคิดล่ะบาดนี้หลังจากนั้นมาลืมสนิทเลย ไปพอหาซีใส่ก็ไปดึงแต่หาซีแต่ว่าหาหานี่โทรสั่ง
อื
ค่ะ
โทรสั่งไว้หลาย
ม
แต่ว่าลืมเลย
ลืม
เออ
สงสัย
บาดนี้
เพราะว่า
มืออื่นเจนุชอยู่
มือใกล้เลข
มาตรงกับปู
หนองหาน
ออกเขาจังสิ
เลยเนาะ
อีกแล้ว
ให้นะ
มาตรงกับเลขปูใหายเลยบาดนี้
โอ้เออสิไว้ตื่นตอนไหน
ยังว่าโอ
ปูปู
บ่มื้อนี้ล่ะ
้ยสันดอกเขาจะมาเงือ
มาย่ำให้
มา
แต่อีพ่อเจ้าคือหูว่าเลขที่มาอันไปซื้อหาหาข่อยยังลืมว่ะแปลกแปลกว่าเลขทูบนะปู่
เบิกทรัพย์ลืมตัวนี้
ซื้อแล้วแต่ลืมว่าตัวเองสั่งไว้
ซื้อเยอะด้วย
ซื้อเยอะด้วยแล้วมันเผลอมือไปซื้อ
แต่ลืม
อ
เอา
เออว่าจะซื้อห้าสีเยอะๆนะมัน
ืม
บ่แม่นปูเพิ่นปักมือใส่บ่หือ
เผลอไปกดห้าห้า บัดนี้ก็ลืมได้เด้
อืม
อืม
แต่ว่าเขาเสียเอามาส่งเขาเสียอันให้เฮามือเลขออกคนละใกล้ๆมือเลขออกคือตอนนี้เขาจองไว้อะนะเป็นเลขที่สั่งจองไว้
ค่ะ
คือวันที่สิบสองนี้เบิกทรัพย์จะไปแก้บนที่ปู่โคตรใช่ไหมครับ
เออ แม่นไปแก้บนอยู่ปูโคตรแต่ว่าคิดว่าสิปล่อยหาซี่ละโตร่องมันน่ะโตร่องสิจะเอามาเทียมกันนะคือหาหาในใจว่าน่ะ
จะปล่อยตัวนี้ใช่ไหม อืม
จะฟันไว้สองตัวป้อว่าสั่นคิดเล็กคิดหน่อยคิดหน่อยคิดใหญ่อยู่
อืม
หรือสิย่ำหาซี่ตัวเดียวคือสิโพดสิโพดแท้สนอแต่ว่าหาหานี่คือคือสิหลอนแท้มันเป็นติดอยู่ในใจตลอดแต่นะ
อืม
มันสิมาหาหาบ่แต่ดอกมันคือเป็นร้อนจิตร้อนใจแท้ว่าสั่นนั่งคืออยู่มาได้คำตอบจากปูมือนี่ล่ะนี่
ชัดเจนเลย
อืม
โอ้ยสนอกเงือด
เห็นนะครับ
ปูย่ำให้
เดี๋ยว
บ่แม่นแนวอื่นเด้เจ้าของเงือด
ปูย่ำ
ครับผม
เงือดว่าปูมาย่ำ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่บ่าวที่ดำก็จะไปคว้านนะครับผม
อันนี้คลิปแรกนะ
ไปคือ
อันนี้คลิปแรก
คว้าน
กันละมื้ออื่น
นะ
อ่านี่คลิปแรกคลิปแรก
คว้านในเมืองหนองหานนะครับผม
อันนี้คือคือชุดเต็มของเบิกทรัพย์ปล่อยไปแล้วเออ
อันนี้คลิปแรกนะที่ปล่อยไป
อันนี้ อันนี้ที่ปล่อยปล่อยชุดแรก
เอออันนี้ปล่อยไปก่อนแล้วเนาะ
เออแล้วเราไปจุดธูปมาได้ตัวนี้
เออ
อ่า
อ่า
ปูปูย่ำให้อืม
แต่ว่ากะเสียปูอยู่ดอกเพราะว่าเมื่อนี้เพิ่นมาอีหลี
ห้าสี่ห้าห้า
มาคักมาแน่เมื่อนี้เพราะว่าจังไดคือเทียเพิ่นเพิ่นบ่มาจังซี่นะ